สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Miew Beauty DIY นะคะ รอบนี้นะคะเราจะมาทำทรงแบบนี้นะคะ ผลไม้นะคะ จะมองว่าเป็นส้มก็ได้นะคะ มันจะประมาณแบบนี้ เข็มก็จะใช้ 2.5 มิลนะคะ เพราะว่าพี่ใช้ไหมคัตตอนมิล5พายนะคะ เริ่มต้นนะคะ ทำวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ ก็ ถักในวงนี้นะคะ single crochet 6หลักนะคะ 2แล้วนะคะ 3 4 5 6พอได้6หลักแล้วก็ ดึงอย่างนี้นะคะ ให้ชิดแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิด แบบนี้นะคะ ขึ้นแถวใหม่แล้วก็ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ถักลงหลัก เดิม 2ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน แบบนี้ 1 2แบบนี้นะคะ 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ แถวนี้เราจะถักทั้งหมด 6V นะคะ 2ครั้งในหลักเดียวกันเราเรียกว่า V นะคะ แบบนี้ พอได้ 6V แล้วก็ ปิดแถวนะคะ แบบนี้ แถวที่3นะคะ เราจะขึ้น โซ่1นะคะ เสร็จเราจะถัก x v นะคะ 1x แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 1v แบบนี้นะคะ 1x 1V มันจะสลับกันนะคะ 1x แล้วก็ 1v สลับแบบนี้นะคะ พอจบแถวเราจะจบด้วย v นะคะ เราก็ปิดแถวนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่นะคะ ขึ้นโซ่1ถักลงหลักเดิมนะคะ รอบนี้เราจะถักตรงนี้ 1x นะคะ แล้วก็ เป็น 1v แล้วก็ 1x แบบนี้นะคะ อันนี้คือ1เซตนะคะ เสร็จแล้วก็ 1x แล้วก็ 1v แล้วก็ 1x เนี่ย2เซตแล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด6เซตนะคะ แล้วก็ 1x 1v แล้วก็ 1x แบบนี้นะคะ สลับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจบแถวด้วย 1x นะคะ แล้วก็ปิดแถวนะคะ แถวต่อไปนะคะ เราจะขึ้นโซ่1ก่อน แล้วก็ ถัก 3x ถักลงหลักนี้ 1x 2x 3x นะคะ แล้วก็ v นะคะ v ก็คือ2หลักใน2ครั้งในหลักเดียวแบบนี้นะคะ เราจะถัก 3xv สลับกันนะคะ1 2 3อันนี้ก็จะเป็น v นะคะ นี่ค่ะ เป็น 3xv สลับ แถวนี้เราจะจบด้วย v นะคะ แล้วเราก็ปิดแถว แถวต่อไปนะคะ ขึ้นโซ่1นะคะ เราจะถัก 2xv สลับกันนะคะ 2xv แล้วก็ 2x นะคะ เริ่มจาก 2x ก่อน เนี่ย 2x 1v แล้วก็ 2x แบบนี้นะคะ อันนี้คือ1ชุดนะคะ เสร็จแล้วก็เป็น 2x นะคะ1 2 แล้วก็ v 1v แล้วก็ 2x อันนี้คือ2ชุดแล้วนะคะ มันจะสลับ 2x V แล้วก็ 2x เป็น1ชุดนะคะ แถวนี้เราก็จะจบด้วย 2x นะคะ แบบนี้ แล้วก็ปิดแถวนะคะ แถวต่อไปนะคะ เราจะถัก x อย่างเดียวแล้วนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ เราจะถัก x ทุกแถวเลยนะคะ x อย่างเดียวนะคะ single crochet อย่างเดียวนะคะ ทุกหลักนะคะ เนี่ยเราจะถัก single crochet ให้รอบนะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ค่ะ เราจะถัก x อย่างนี้นะคะ ไปจนถึงแถวที่ 12 นะคะ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่ 7 แล้วนะคะ นี่ก็แถวที่ 8 แล้วก็ถัก single crochet อีกนะคะ เราจะถัก single crochet ถึงแถวที่ 12 นะคะ แบบนี้นะคะ ถึงแถวที่ 12 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยลดหลังในแถวที่ 13 นะคะ นี่เราถักครบ 12 แถวแล้วนะคะเนี่ย 2 4 6 8 10 12 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลดหลักแถวที่ 13 นะคะ ก็ขึ้นโซ่1นะคะ เราจะถักไป 5 5x นะคะ 3 4 5 แล้วเราก็จะถัก 1A นะคะ A ก็คือการลดหลักนะคะ แบบนี้นะคะ 5x 1A นะคะ แล้วก็จะถัก 1x 2 3 4 5 1A แล้วก็เกี่ยวแบบนี้ก่อนนะคะ 2 หลักแบบนี้ แล้วก็ค่อยลดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดแถวนะคะ แถวต่อไปเราก็จะลดขึ้นแถวใหม่นะคะ ก็จะเป็น 4x 1A นะคะ 4x แล้วก็ 1A แบบนี้นะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ พอจบแถวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยัด ข้างในก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดนะคะ ของพี่เนี่ย พี่จะใช้ไหมเศษไหมที่เราเหลือนะคะ แบบนี้นะคะ เศษไหมที่เราตัดทิ้งค่ะ พี่จะเก็บไว้นะคะ แล้วพี่ก็จะเอามายัดไส้ข้างในแทน พวก ใยสังเคราะห์นะคะ เนี่ยก็จะเอามายัดแบบนี้นะคะ เราก็ DIY ของเราได้นะคะ ถ้าเราไม่มีใยสังเคราะห์อะค่ะ ไหมที่เรา ถักเราตัดทิ้งค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เก็บไว้นะคะ มันยัดข้างในได้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่ก็จะใช้เศษไหมของพี่นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ พอเรายัดเศษไหม อย่างที่เรา เอาความพอดีนะคะ วัดดูนะคะเนี่ย ให้มันแบบเป็นทรงแล้วก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็จะมาถัก ต่อนะคะ แล้วก็ ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นแถวใหม่นะคะ แล้วก็ถักนะคะ 3x แล้วก็ ถัก A นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็จะเหลือ 2x แล้วก็ A นะคะ แบบนี้นะคะ พอจบแถวนี้เราก็ ตัดใหม่นะคะ เราจะเย็บ ปิดรูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอเย็บปิดแล้วนะคะ เราก็จะหันมาอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะ เราจะทำใบนะคะ ก็ แล้วก็ขึ้นโซ่8นะคะ 1x ตรงนี้นะคะ แล้วก็ 1T แล้วก็ 1F 2F แล้วก็ 3F 1T ก่อนนะคะ 1T นี่ แล้วก็ 1x ตรงนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะล็อกตรงนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่8นะคะ แบบนี้ ก็ถักเหมือน เมื่อกี้เลยนะคะ 1x 1T 1F 2F 3F 1T แล้วก็ 1x แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวมา ปิดไว้แบบนี้ แล้วก็ ตัดไหมออกนะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ซ่อนปลายไหมด้วยนะคะ เนี่ยพอ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นลูกส้มแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่อง Miew Beauty DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ